โอเค เอานะครับ สวัสดีผมกาโพผม newzkung กับเกม Ghost Trick Phantom Detective นะครับผมใน chapter ที่ 11 นะครับผมณเวลาเที่ยงคืน 10 นาทีนะครับ ก็ที่ผมต้องมากดตรงนี้เนื่องจากว่าผมเนี่ยเล่นผ่านไปแล้วรอบนึงครับผม <laughs> ถึง chapter ที่ 12 นะครับ แต่ว่าเด่นก็คือว่าตอนกดหยุดอัดนะ action มันทำผิดอีกแล้ว อัด fail อีกแล้ว ก็เซ็งครับ รู้สึกเศร้าเศร้ารู้สึกแย่มากเลย แต่ก็ถ้าเกิดเรื่องเนื้อเรื่องรู้ไปก่อนก็ไม่เป็นไรเนื่องจากว่าผมรู้อยู่แล้วเมื่อ2 ปีก่อนผมก็ cast เกมนี้แล้วนะครับผมก็คือไม่มีปัญหาเรื่องการ spoil ในเรื่องเพราะผมจะพยายามหลีกเลี่ยงการ spoil อยู่แล้วนะครับผมอ่ะจุดนี้ก็ ต่อยเขาแล้วนะครับที่เราได้ช่วยชีวิตของผู้พิพากษา ที่หัวใจวายเนื่องจากว่าคิดว่าลูกสาวตัวเองถูกลักพาตัวไปนะครับผมแต่จริงๆแล้วมีเสียงที่อัดไว้คือเสียงตอนที่ทะเลาะกับแม่นะครับผมอ่ะต่อเลยก็คือ ตอนนี้ลูกสาวของผู้พิพากษาโดนลักพาตัวไปงั้นหรอ วัตถุประสงค์ของคนลักพาตัวคืออะไรกันแน่หรอ การประหารของนักสืบโจก็ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วไม่ใช่หรอในคืนนี้อ่ะ โอเคนะจุดนี้ที่เรามานะครับที่ปลายสายของคนลักพาตัวนะครับผมลินได้บอกว่าการประหารเนี่ยเป็นข้อผิดพลาดนะ ฉันก็เชื่อเธอนะ แล้วฉันก็เลยไปดูซิว่าคนลักพาตัวที่ซ่อนอยู่เนี่ยเขารออะไรกันอยู่กันแน่ แล้วก็ดูว่าแรงจูงใจในการลักพาตัวของเขาคืออะไรกันแน่นะครับผม นะ โอเคก็ไล่ตามสายตรงนี้นะครับผม จุดที่ผู้หญิงคนนี้กำลังนั่งรออยู่ อ่าฮะ นั่งรอที่กับเทียนเล่มหนึ่ง <laughs> โอเคใช้เวลานานจังเลยนะเนี่ย โอเค แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่แก๊งเดียวกันนะครับผม มาและพร้อมกระเป๋าใบใหญ่นะครับผม สัญชาตญาณของเธอถูกต้องเลยนะจ๊ะเนี่ยเธอจ๋าคนสวยที่รักของฉัน พวกเขาอ่ะล้อมรอบไปทั่วทั้งร้านอาหารนั่นเลยอ่ะ ใช้เวลาตั้งนานเนี่ยกว่าจะสลัดพวกมันหลุดอ่ะ แล้วตอนนี้จักรยานที่น่าสงสารของฉันก็พังซะแล้วอ่ะ ขี่จักรยานมาพร้อมกับไอ้นี่เหรอ อ่าฮะ คราวหน้าอยากให้เธอใช้ สามล้อปั่นมากกว่านะจะได้ไม่ต้องทำร้ายใครอีกไงล่ะ ฮะ โอ้ยเจ็บจังเลยนะคนสวย แต่ไม่เป็นไรหรอกนะเพราะฉันรักเธอที่เป็นแบบนี้แหละนะ หวานมากจ้ะอ่าฮะ อุ้ยเกิดอะไรขึ้น เอาโยน กระเป๋าปุ๊บก็ข้างหลังที่ดูคุ้นๆตาก็จู่ๆก็ล้มลงเฉยเลย คุ้นกันไหมเอ่ยเราเชื่อคุณนะครับผม โอเค ได้โปรดเถอะสุภาพกว่านี้หน่อยได้ไหม กับเหยื่อที่มีค่าของเราอ่ะได้โปรดเถอะเหยื่อที่มีค่า ใช่ใช่พยายามให้เด็กสาวคนนั้นยิ้มเสมอ ใช่แล้วที่รักจ๋า เอาล่ะ เห็นนั่นไหมล่ะจ๊ะคนสวย หน้าของเธอก็ยิ้มได้แล้วใช่ไหมล่ะที่รัก ใช่สยแย่ยิ้มนะจ๊ะ <laughs> เออฮะ แล้วไงต่อเดินไปที่กระเป๋าเอาเดินผ่านกระเป๋าไปเฉยเลย จะไปสูดอากาศบริสุทธิ์สักหน่อยข้างนอกอ่ะเธออยู่เฝ้าที่นี่ด้วยนะ ได้เลยฉันจะฝันถึงเธอระหว่างรอแล้วกันนะ ว่าแต่ทำไมเธอไม่เปิดกระเป๋านั่นเพื่อแขกของพวกเราล่ะแขกงั้นเหรอ ได้เลยจ้าคนสวยขอเวลาหายใจแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเปิดให้แน่นอนอะไรอย่างงี้ อ่าฮะ ก็เดี๋ยวคนนี้จะเปิดกระเป๋าใช่ไหมเอาล่ะสาวน้อยเดี๋ยวจะเปิดกระเป๋าให้เธอแล้วกันนะจ๊ะเปิดกระเป๋าให้ เปิดกระเป๋าให้ใช่ไหมโอ้ยแต่ว่ายังง่วงจังเลยอ่ะ คนสวย หลับเฉย เหมือนกับว่าลูกสาวผู้พิพากษาโดนจับจริงๆนะเนี่ยแล้วบางอย่างก็กวนใจฉันยังไงไม่รู้อ่ะ บางอย่าง นะครับตอนนี้ ฉันไม่คิดว่าฉันเคยมาห้องนี้มาก่อนนะแต่บางอย่างทำให้ฉันรู้สึกว่าเหมือนว่าเคยเห็นคุ้นๆเดจาวูยังไงไม่รู้อ่ะ ฉันเคยเห็นมันที่ไหนมาก่อนนะ คุ้นๆกันไหมสำหรับคนที่จำไม่ได้นะครับมันก็อยู่ในช่วงของ part 5นะครับก็คือช่วงที่ลินโดนฆ่าตายด้วยเครื่องจักรฆาตกรรมที่มีรูปร่างอย่างนี้นะรูปร่างทรงนี้นะ <laughs> ผมก็รอนานจนไอ้ข้างบนหายไปเฉย <laughs> ไม่ได้กดอ่านขอโทษด้วยนะครับแต่คิดว่าเดี๋ยวมันคงกลับมาแหละนะ โอเคอันนี้อะไรเอ่ย การนำบางสิ่งที่มีค่าเพื่อควบคุมคนอื่นมันเรียกว่าการลักพาตัวสินะเนี่ย ก็คือหมายความว่าการจับตัวเด็กไปนี้ก็คือเป็นการควบคุมคนอื่นให้ทำตามอะไรอย่างนี้ครับผมตามความหมายของที่ซิเซลว่านะเป็น trick สกปรกที่ไม่ต้องใช้พลังแห่งความตายก็ได้นะในการควบคุมคนอื่นอะไรอย่างนี้แต่ยังไงก็ตาม ถ้าเกิดว่าฉันเอาสิ่งมีค่าแล้วสิ่งเนี้ยกลับคืนมาได้แล้วก็พลังพวกมันก็จะหายไปใช่ไหมล่ะ มีเหตุผลมากสิ่งมีค่าที่ว่าคือลูกสาวของผู้พิพากษานะครับผมซึ่งจากการสันนิษฐานตามที่มันคุยกันก็คือคิดว่าอยู่ในกระเป๋านี่แหละนะตามนั้นนะครับผมเอาล่ะตอนนี้ ถึงเวลาที่จะได้ดูกันซิว่าลูกสาวของผู้พิพากษาทำอะไรอยู่กันแน่นะ ตามนั้นนะครับผมก่อนที่ชายคนนั้นจะตื่นขึ้นมาจากฝันของคนสวยของเขาอะ อ่าฮะโอเคแล้วก็ต้องขยับตัวไปสู่โอเคแล้วต้องไปหากระเป๋านั้นนะครับผมก็ระหว่างทางก็จะมีของมากมายเช่นพวกเนี้ยนะนี่มีอะไรอันนี้เป็นประตูตู้ใช่ไหมเปิดที่เปิดเล่นนะครับผม <laughs> ก็ไม่มีอะไรนะมีอันนี้ขึ้นมาเดี๋ยวเปิดดูซิอันนี้ burn brighter ทำให้สว่างมากขึ้นนะเดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรไม่ว่าเมื่อไหร่ที่ฉันสิงประตูนี่แล้วก็ ด้วยผลบางอย่างอ่ะเช่นกระส่งบางอย่างบินไปด้วยอ่ะ <laughs> โอ้ติดใจซะแล้วอ่ะแบบว่าเสพติดการใช้ ghost trick กันนะเนี่ยรู้เปล่าเธอ อ่าฮะโอเคไฟก็จากการกดไฟลุกมากขึ้นได้อ่ะฮะแล้วก็ไปโดนที่เชือกอันนี้นะครับผม ก็จะค่อยๆลามไปทั่วจนกระทั่งไฟไหม้บ้านอะไรอย่างนี้ไม่ใช่แล้ว ลามแค่จุดตรงนี้ครับผมแล้วมันก็แกว่งออกมาทำให้เรามีทางไปต่อได้เป็นไงล่ะเทพใช่ไหมอันนี้ก็กดสวิงได้ decoration นะคือพวกสิ่งของตกแต่งนะครับผมอันนี้บางอันสวิงไม่ได้ใช่ไหมบางอันสวิงได้ อ่าฮะโอเคพอกดสวิงปั๊บมันก็จะทำให้เรามีโอกาสที่จะไปได้ระยะไกลขึ้นนะผมเพราะจะมีระยะตามเนี้ยอ๋อติด <laughs> เอ้าติดที่ใบพัดเฉยอ่าฮะใบพัดก็จะมีส่วนบนเป็นส่วนนี้เป็นมอเตอร์ที่ทำให้ spin ได้แรงขึ้นนะผม ก็ถ้าเกิดจริงๆผมไปทางนี้น่าจะได้นะ แต่อยากรู้ว่า spin แรงขึ้นจะมีอะไรหรือเปล่าลองดูกันนะครับผมมา spin แรงขึ้นปั๊บ you spin my fan right round right round โอ้ลูกบอลลูกนี้หล่นลงไปตรงนี้ <laughs> นั่นรู้แล้วทำอะไรต่อ จัดเลยไหมจัดเลยไหม อึ๊บโอเคไป มาเราจะจัดกันเลยครับผมข้างล่างมันล่อตาล่อใจเราให้เราทำการ ส่งลูกบอลนี้สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ไม่ได้บินแค่ไหลไปตรงนี้ ไหลเพื่ออะไร ไหลเพื่ออะไรยังไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวก็ต้องรอต่อไปอ่ะตรงนี้เราต้องรอจังหวะที่ดวงดาวมาหาเรานะครับผม ฮึบอย่างนั้นแหละดวงดารามานี่เสร็จแล้วแล้วก็ไปฝั่งหนึ่งนะครับผมไม่ต้องสปินแล้วตอนนี้ไม่มีอะไรนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะมีดวงดาวติดอยู่ที่กำแพงที่อยากย้ายที่เส้นได้พวกนี้นะครับผมตรงนี้มีเฉดน่าจะเป็นประมาณว่าไอ้ผ้าม่านเขาเรียกว่าอะไรสภาพหน้าต่างเงี้ยที่มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้อะ แล้วก็ตรงนี้ก็มี candle sconce เป็นเชิงเทียนอ่าฮะอันนี้มี ตู้ไอ้ชั้นวางตู้ที่ดูไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ Mantel Clock นาฬิกาน่ารักน่ารักครับผมอันนี้กดเขย่าได้อ่ะเขย่าสิ นิ่งไม่ไหวติงข้างล่างไปไม่ถึงครับผมอันนี้มีเทียน ซึ่งงอได้งอเพื่อ <laughs> งอเพื่ออะไร นี่มันสิ่งที่ใช้จุดไฟได้ใช่ไหมเนี่ย แต่ในที่ห้องนี้สว่างอยู่ก็คงไม่ต้องใช้มันใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเกิดมีอะไรจุดไฟได้แล้วก็คงจะลองจุดดูแล้วกันนะทำนองนั้นนะครับผมฉันต้องการแกนพลังงานที่จะไปถึงไอ้เจ้าไอ้กระเป๋านี้ให้ได้นะครับผมต้องหาแกนพลังงานใหม่สร้างทางให้ได้ ก็ต้องใช้อันนี้ครับผมเป็นผ้าม่าน <laughs> เขาเรียกว่าอะไรกันแน่นี่แหละกดดันลงไป เสร็จแล้วปั๊บก็ต้องหาที่ที่จะเชื่อมต่อนี้ซึ่งไม่ถึงเราก็เลยลงมาข้างล่าง ซึ่งจากระยะบ้าจริง กล่องนี้กับเจ้ากระเป๋านั่นเอื้อมไม่ถึงเป้าหมายของเราอ่ะจากจุดนี้อ่ะ ไกลเกินไปครับผมเนี่ยไม่ถึง <laughs> ก็ต้องหาทางอื่นนะครับอย่างเช่นทางนี้มีตุ๊กตาแล้วก็ลูกบอลที่เมื่อกี้บินส่งมาสร้างทางให้เราได้ครับผมอันนี้มีตัวกังหันนี่นะครับผมที่สปินขึ้นข้างบนได้ คุณกันไหมอันนี้มีตัว party popper ตัวยิงปาร์ตี้ครับผมมีเค้กวันเกิดของเค้กวันเกิดนะครับผมแล้วก็ตัวปาร์ตี้อีกอันนึงครับผมซึ่งอ่ะ ไหนๆมันมีให้เรากดไฟล์ปั๊บกดไฟล์เลย นี่พอยิงปั๊บก็จะมีสายเส้นโผล่มาซึ่งมันจะไปเกาะติดกับพัดลมแล้วคนนี้ก็ต้องตื่นขึ้นมาเอ๊ะเสียงอะไรอ่ะ ฝันไปเหรอเนี่ยคิดไปเองเหรอเนี่ยแล้วก็หลับต่อ <laughs> ไม่ได้สังเกตเลยหรือไงว่ามันมีอะไรโผล่มา คิดไปเองงั้นเหรอเขาพูดแค่นี้งั้นเหรอ ถ้าเขามองข้างหลังอีกนิดนึงนะเขาอาจจะเห็นอะไรแปลกๆบ้างก็ได้นะ เฮ้ยแต่ดูสิเจ้าเชือกที่ผูกไอเนี่ยมันสปินเล่นเราอย่างรุนแรงเลยนะรอบๆไอ้พัดลมเนี่ย ใช้การอะไรได้บ้างไหมเนี่ย ก็จะมีเนี่ยเส้นเชือกเพิ่มมาเกาะนี้ครับผมซึ่งไอเนี่ยมันไม่มีแกนพลังงานให้เราเสี่ยงนะเพราะฉะนั้นต้องใช้การอย่างอื่นแทนนะครับผม อันนี้มีอีกอันนึงจะรออะไรล่ะยิงสิครับยิงนี่ยิงเส้นนี้โอ้พาดเต็มนี้พาดไปที่เชิงเทียน เสียงอะไรอ่ะ สีรุ้งนี่มันอะไรกันแน่เนี่ยอาจจะเป็นแค่เนียนแคทมา อะไรแถวนี้นะนอนต่อดีกว่านะฝันไปเอง <laughs> ยังคงไม่รู้สึกอะไร คิดเองงั้นเหรอเขาพูดได้แค่นี้งั้นเหรอ เป็นคนที่เหลือเชื่อมันเลยนะเนี่ยรู้เปล่า ห้องนี้ทางกลับกันอ่ะมันเริ่มที่จะดูแบบสวยงามแบบเหมือนปาร์ตี้เริ่มขึ้นแล้วอะไรอย่างนี้นะครับผมปัญหาคือว่าเราใช้การอะไรไหมเนี่ยกับสิ่งเหล่านี้ ได้แน่นอนค่ะก็ตามนี้นะผมถ้าเกิดว่าเรากดสปินนี่ปั๊บ ไอเชือกนี้ก็จะลอยไม่ใช่ลอยค่อยๆยกขึ้นตามนะครับผมมันก็จะค่อยๆพาดเป็นแนวเต้นตรงจุดนี้ไปนะครับผมซึ่งไม่มีอะไรก็ลงมาใหม่ อ่ะเราต้องหาวิธีก่อนนะครับผมตรงนี้ไม่มีอะไร ก็เอาจริงๆตอนที่เล่นรอบแรกก็จำไม่ได้นะว่าทำไงบ้างก็มั่วๆไปแต่ก็ยังพอจับหลักได้อยู่ แต่รอบนี้มันรู้แล้วไงรู้แล้วก็ไม่อยากจะเก็บไว้ว่าไม่รู้อ่ะ <laughs> มันเนียนขนาดนั้นไม่ได้ <laughs> นะโอเคแล้วก็อ่ะย้อนกลับไปนะครับผม คือมันก็เดาไม่ยากหรอกนะที่จะต้องทำ ก็สังเกตเห็นจากเชือกนะครับผมเชือกอันเนี้ยมันยาวใช่ไหมมันหมุนไปซ้ายขวาอย่างนี้ ถ้าเกิดเราเพิ่มแรงปั๊บมันจะหมุนแรงขึ้น นี่เห็นไหมมันหมุนระยะมากมากขึ้น ดาวโอเคจุดนี้ครับผมเราต้องจัดการในการเผาเชือกนี้ซะ พอนิวสัมผัสได้ว่าต้องเผาเนี่ยมันจะมาถึงจุดนี้ใช่ไหม กดทริกปั๊บไฟแรงปุ๊บ พอมันติดไฟปั๊บ ไฟก็จะไหม้ไปจุดนี้ครับผม แล้วก็จะพุ่งไป <laughs> เฉียดหัวไปนิดเดียวเลย <laughs> ไม่ตื่นนะผม ไปเข้าไปอย่างที่เป็น <laughs> ไม่อาจจะตื่นอีกต่อไป ถึงตื่นแล้วก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น โอเคตอนนี้ที่เปลี่ยนไปก็คือเชือกหายไปแล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือไอ้ตุ๊กตาตัวนี้มีไฟติดขึ้นมา ไฟนี่เป็นตำแหน่งเดียวกับที่ เชือกนี้จะขึ้นมาตอนที่เราหมุนขึ้นมานะครับผม ก็จะติดไฟปั๊บมันก็จะเผาสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้แล้วแหละว่าเผาอะไร <laughs> ยังไงอ่ะ เราไปดูกันซิว่าถ้าเกิดเราหมุนอีกรอบนึงจะเป็นยังไงครับผม อ่ะหมุนปั๊บเชือกนี้ขึ้นมา สามสายสามเส้นติดไฟพร้อมกัน ไฟก็จะพุ่งไปตามสายติดเชิงเทียนปั๊บเชิงเทียนก็จะไหม้มอดไหม้ไปที่เชือกนี้เสร็จแล้วนาฬิกาตกมาสร้างทางให้เราเรียบร้อยนะครับผมเฮ้ยอะไรกันเลยขึ้นน่ะซ้ายขวาซ้ายอันนี้ตกมาได้ยังไงอ่ะนาฬิกานี่คืออะไรคิดไปเองอ่ะนอนต่อดีกว่า <laughs> ตามนั้นนะครับผม คิดไปเอง ตลอด หามากโอเคตอนนี้เราก็ได้ทางใหม่นะครับผมไปที่กระเป๋าต้องอุตส่าห์มีทางตรงนี้นิดนึงนิดเดียวไม่ให้อะโอเคเปิดซิว่าข้างในมีอะไรลูกสาวของ คาเมล่า ดื่มน้ำกันนะอ่านหนังสืออยู่ อะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย นี่สาวคนนี้คือ คนที่อยู่ใน chapter 2หัวชมพูชมพูไอ้ผู้หญิงคนนี้เป็นลูกสาวของผู้พิพากษาแน่หรอ ถ้าเกิดยังจำได้ใน chapter 3ครับผมจะมีการพูดว่าคนที่เป็นลูกสาวคือเอมิลี่นะครับผมก็คือผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ข้างห้องนะ แล้วทำไมถึงเป็นคนนี้ได้เพราะอะไรกันแน่เราจะมาติดตามกันนะครับผมคิดไปเองเลยนะนี่มาแล้วขนาดเห็นคนสวยของเธอยังคิดไปเองเลยคืออะไร คิดไปเอง คิดไปเองที่ไหนแล้ว ตื่นได้แล้วนะเธอหลับนานแล้วเนี่ย อ่ะนี่อะไรเนี่ยได้สุกอะไรกันแน่เนี่ยเธอหนังสือกับน้ำผลไม้กันเหรอมาถึงสิ่งที่คาเมล่าถืออยู่ตอนนี้แล้วก็กินอยู่ตอนนี้ครับผม อันนี้ฉันบอกเลยนะว่าทำให้เธอยิ้มได้เสมออะไรอย่างนี้จ้า ฉันต้องการที่จะดูแลแขกของเราอย่างดีไงล่ะ อย่างดีมากจ้ะแล้วฉันล่ะเธอ อยากได้ขนมปังกับนมนิดหน่อยอ่ะได้โปรดเถอะ ด้วยความยินดีครับผมได้เลยนะจ๊ะที่รักเดี๋ยวกลับมาให้ด้วยความเร็วแสงนะครับ อ่าฮะ คุณผู้ชายคะ อ่ะ ว่าไงจ๊ะสาวน้อยน่ารัก น้ำผลไม้เพิ่มดีไหมล่ะหรือว่าจะเอาอะไรก็ขอมาได้เลยนะจ๊ะ ฉันถูกลักพาตัวเหรอคะ อุ๊ยรู้ด้วยนั่นแหละจ้าลักพาตัวนะจ๊ะอย่าร้องนะสาวน้อยไม่ต้องกลัวหรอกนะ ฉันรู้นะว่าที่นี่มันปกคลุมไปด้วยความอึดอัดอะไรนิดหน่อยนะแต่ว่าพวกเราแค่อยากให้คุณอดทนนิดหน่อยเองนะ อย่าพูดคำแย่ๆเกี่ยวกับบ้านหลังนี้นะ ฮะ บ้านหลังนี้คือ ที่ที่ฉันเคยอยู่ อะไรนะ บ้านหลังนี้คือที่ที่คาเมล่าเคยอยู่ ฉันขอโทษนะสาวน้อย ฉันเป็นคนที่ทำตัวไม่ดีเองอ่ะยกโทษให้ฉันด้วยนะ เริ่มมีเงื่อนงำบางอย่างโผล่มาครับผม หมายความว่ากันแน่เนี่ยคนสวยทำไมที่นี่ถึงเป็นบ้านเก่าของคนคนนี้ล่ะ อย่าถามฉันเลยนะ คนที่เป็นคนนัดที่นี่ก็คืออีกกลุ่มหนึ่งที่ตกลงกับพวกเราไงล่ะหมายถึงตัว ซิเซลที่ก่อนตาย โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ที่นี่ถูกทิ้งร้างไว้เมื่อ5 ปีก่อนไม่มีใครมาที่นี่อีกเลย แต่ช่างมันเถอะนาแล้วขนมปังกับนมของฉันล่ะ โอ้โอเค เดี๋ยวไปเอามาให้อาจารย์แป๊บหนึ่งเอาล่ะสาวน้อยทำตัวดีๆนะระหว่างที่ฉันไปอ่ะ ฮะเราสังเกตเห็นนะว่าโดนมัดมาอยู่กับน้ำ <laughs> แล้วก็หนังสือ แถมที่นั่งนี่สบายเชียว เธออ่านหนังสือต่อไปนะก็ดื่มน้ำผลไม้ของเธอแล้วกันนะจ๊ะ อยากกลับบ้านนะคะ เชอะ ไม่ใช่ตอนนี้หรอกนะ ไม่ใช่ตอนนี้ก็ได้อ่านหนังสือต่อกัน <laughs> ดูสุนทรีมากเลยมันไม่ได้แคร์สิ่งใดแต่ก็คือจริงก็คงแคร์แต่ว่าทำอะไรไม่ได้ก็ช่างมันเถอะอ่านหนังสือต่อไปอะไรอย่างงี้นะครับผมสถานที่โลกๆอย่างนี้คือบ้านเก่าของคาเมล่างั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยโอเคทิกทำนะครับผมมาเราก็มาดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โอ้ อะไรกันแน่เนี่ย ทำไมสาวคนนี้ถึงมีแก้พลังงานแห่งความตายล่ะ ตอนที่ฉันช่วยเธอจากบ้านลินเธอไม่มีนี่นา แล้วคาเมล่าก็ไม่ตายด้วยนะครับตอนนั้นน่ะ นั่นหมายความว่า เธอต้องเคยตายหลังจากนั้นแน่ๆเลย และนั่นหมายความว่า ต้องมีใครเป็นคนช่วยเธอไว้แน่ๆเลย อ่ะเรามาคิดกันนะครับว่าเหตุผลมันคืออะไรกันแน่ฉันต้องถามเธอหน่อยแล้วกันนะว่าเพราะอะไรกันแน่เกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับผมอ่ะถามเธอหน่อยอันนี้หนังสือดอกไม้ฟรุ้งฟริ้งก่อนถามก็อ่ะ <laughs> ดูนะคือสบายใจมากคือสบายจริง ระหว่างทางที่มาที่นี่คาเมล่าได้ตายไปแล้วรอบนึงอย่างน้อยรอบนึงเกิดอะไรขึ้นกับเธอแน่เนี่ยต้องถามเธอสักหน่อยแล้วกันนะ หรือว่าจะเป็น มีใครบางคนนอกจากฉันที่ใช้พลังแห่งความตายได้ ก็สำหรับใครที่ยังดูไม่จบนะครับผมยังไม่เคยดูตอนจบของเกมนี้ก็ลองคิดดูซิว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะ หนังสือฉันสงสัยว่าสาวคนนี้อ่านอะไรกันแน่ในคืนนี้นะ มันอาจจะเป็นเรื่องราวการผจญภัยที่น่าสนใจก็ได้นะ แต่ฉันคิดว่าเธอก็เจอสิ่งที่น่าสนใจมาเยอะทั้งวันนั้นนะวันนี้ <laughs> นะฮะโดนจับมาเจอ ก็ถ้ามีคนบุกบ้านมาเอาสไนป์ส่องมิสตาตาต่อหน้าย้อนเวลากลับไปเอาหีบเพลงไปให้ ลินแล้วก็โดนจับมาอะไรอย่างนี้ <laughs> หลายอย่างด้วยกันครับผมในวันนี้ ประสบการณ์ดีเยี่ยมมากอ่ะลองคุยกันดูซิว่าทำไมกันเล็กแน่คาเมล่าถึงมาอุ้ย นั่นใครอ่ะ โอ้เดี๋ยวก่อนนะนั่นใช่เธอหรือเปล่ามิสไซมิสไซ ฉันขอโทษนะฉันไม่ใช่มิสไซหรอกนะจ๊ะฉันชื่อซีเซลอ่ะ ซีเซลเหรอ ฉันชื่อคาเมล่านะ คาเมล่าเหรอนั่นเธอนี่นาฉันว่าแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับฉันกันแน่เหรอที่ไหนกันแน่เหรอคะ มันยากที่จะบอกนะว่าสาวน้อยคนนี้ว่าที่นี่เป็นที่แห่งความตายอะไรเงี้ย ที่แห่งความตายงั้นเหรอหมายถึงหนูตายแล้วงั้นเหรอคะ บ้าจริงฉันลืมไปว่าโลกแห่งวิญญาณไม่มีความลับเนี่ย <laughs> ก็คือสีฟ้าๆโอเคนี่คือซีเซลแค่คิดนะครับผมแต่ว่าโลกแห่งนี้มันคิดก็ได้ยินแล้ว <laughs> นะเธอใจเย็นได้นะเธอยังไม่ตายหรอกนะ แต่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอมาที่นี่นะจ๊ะเอาตามตรงเลยอ่ะ จริงเหรอหนูจำไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ อาจจะจำได้ก็ได้นะแบบว่า จำได้งั้นเหรอ มันก็ว่าความตายของเธอยังไม่สมบูรณ์นะเนี่ย งั้นต้องมีคนที่ตายคนอื่นที่มีพลังพิเศษด้วยใช่ไหมเนี่ย ยังไงก็ตามฉันไม่ต้องการที่จะกดดันเธอถ้าเกิดเธอจำไม่ได้หรอกนะว่าตายได้ยังไงอะไรเงี้ย จะว่าอะไรไหมถ้าเกิดถามอะไรนิดหน่อยอ่ะเธอ ได้เลยถามได้เลยนะจ๊ะซีซี่ซีซี่ซีซี่ มีถามเรื่องลักพาตัวแล้วก็เรื่องของคาเมล่าครับผมเอาเรื่องแรกนะลักพาตัวได้ยังไงเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ก็ลินขอให้ฉันทำบางอย่างในคืนนี้ให้เธอ ฉันรู้เรื่องนั้นนะลินขอให้เธอไปที่ร้านอาหาร Chicken Kitchen ที่ Dead End Drive ใช่ไหมล่ะ ใช่แล้วแต่ไปไม่ถึงหรอกนะ ฉันหวังว่าจะได้บอกขอโทษเธอหน่อยอ่ะ ฉันไม่ควรจะไปผ่านสวนสาธารณะนั่นเลยอ่ะสวนสาธารณะไหนเหรอ เทมซิกพาร์คอะจ้ะเป็นทางลัดไปสู่ Dead End Drive ไงล่ะ นั่นคือที่ที่เธอถูกลักพาตัวไปงั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะลินพูดเสมอว่า ไม่ชอบสวนนั่นเลยอ่ะมีเรื่องน่ากลัวเกิดขึ้นที่นั่นอ่ะ เทมซิกพาร์คเอ๊ะ ฉันจะทำไงดีล่ะลินต้องโกรธฉันมากๆแน่ๆเลยอ่ะ เธอจะโกรธเหรอทำไมล่ะ เพราะฉันทิ้งมันไว้ตรงนั้นไงล่ะ หีบเพลงของฉันที่สวนนั่นน่ะอือฮะใช่แล้วหีบเพลง ก็พูดถึงเรื่องหีบเพลงต่อกันนะครับผมมา หีบเพลงนั่นน่ะซ่อนอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของฉัน ฉันเจอมันด้วยความกล้าและโชคนิดหน่อยอ่ะอือฮะทายซิว่าที่ไหนอ่ะทายซิว่าที่ไหน ไม่รู้สิที่ไหนงั้นเหรอ ต้องแก้ทำเป็นไม่รู้ <laughs> แล้วคิดอย่างนี้ก็ได้ยินสิจ๊ะ เธอรู้งั้นเหรอ เธอหลอกฉันดีกว่านะ <laughs> อุ๊ปส์ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับหีบเพลงนั่นเหรอ ฉันซ่อนมันไว้ที่พุ่มไม้ในสวนน่ะก่อนที่จะเกิดเรื่องนั้นขึ้นน่ะ ก่อนเรื่องนั้นเหรอเรื่องนั้นที่ว่าหมายถึงลักพาตัวใช่ไหมล่ะ ฉันไม่ต้องการให้คนเลวพวกนั้นได้มันไปอ่ะก็เลยซ่อนมันไว้อ่ะ ฉันหวังว่ามันจะอยู่ที่เดิมแล้วกันนะ ทำได้ดีแล้วนะเธอ ดังนั้นแล้วหีบเพลงนั้นอยู่ที่สวนสินะเนี่ย ควรจะบอกลินเรื่องนี้ไหมเนี่ย โอเคต่อไปก็เรื่องของคาเมล่าผม อ่ะ สถานที่แห่งนี้คือบ้านเก่าของเธองั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะนี่คือที่ที่พวกเราอยู่จนกระทั่งเมื่อ5 ปีก่อน ตอนนี้ฉันก็อยู่กับลินและก็มิสายแล้วนะ ลินคือพี่สาวของเธอใช่ไหมล่ะใช่เปล่า ใช่เลยเธอเป็นนักสืบนะเธอเป็นฮีโร่ด้วยล่ะรู้เปล่า เธอเป็นอะไรนะฮะ งั้นก็ตามนะเกี่ยวกับเรื่องพ่อของเธอ พ่อของเธอใช่ผู้พิพากษาหรือเปล่า พ่อของฉันจากไปแล้วล่ะนะ จากไป หมายความว่าเขาตายกันเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นนะพ่อของฉันน่ะ เขากำลังจะตายและทุกอย่างเพราะว่าฉันอะไรนะ อะไรนะหมายความว่าไงเพราะว่าฉันเองอ่ะ ทำไมถึงพูดอย่างนั้นล่ะ มันเรียกว่าการประหารน่ะพ่อของฉันคือ อ่ะให้ทายประหาร พ่อของคาเมล่าคือ นักสืบ ต้องทายอีกไหม ไม่มีทางอย่าบอกนะว่าพ่อของเธอคือนักสืบโจอ่ะ ถูกต้องค่ะ อะไรกันเนี่ย5 ปีก่อนมีเรื่องร้ายกาจเกิดขึ้น เหมือนกับฝันร้ายเลยนะแต่มันไม่ใช่ฝัน5 ปีก่อนคดีฆาตกรรมนั่น5 ปีก่อนคดีเมื่อ5 ปีก่อน วันเกิดของแม่ของฉันในวันนั้นน่ะ แม่และพ่อไปทำงานฉันก็ได้อยู่บ้านตัวคนเดียว แล้วตอนนั้นเองฉันก็คิดจะเซอร์ไพรส์แม่ของฉันก็เลยติดตั้งกลไกบางอย่างกลไกบางอย่าง เมื่อ5 ปีก่อน กลับมาบ้านแล้วคาเมล่า ทำไมมืดจังเลยนะเนี่ย ลุงไม่เปิดไฟแล้วเนี่ยประหยัดค่าไฟจังเลยเนี่ยเปิดไฟปั๊บ ฉากที่คุ้นเคยเช่นเดียวกับในตอนที่ ห้องใต้ดินของพี่ลาบเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น มีตัวคิวปิดจุดไฟแต่ประเด็นคือมันทำไม มันถึงหันขวา สังเกตเห็นไหมครับเมื่อกี้มันควรจะหันซ้ายแล้วยิงไปที่นี้แล้วจุดเทียนแต่กลายเป็นว่ามันจุดไปที่ปืนแล้วก็ ฝากลูกเมียฝากลูกผัวแล้วฝากลูกผัวอย่างนี้เพราะว่า แม่ของคาเมล่าตาย คาเมล่าก็มาเฮ้เซอร์ไพรส์มาแต่ <coughs> แม่แม่ นั่นเสียงอะไรอ่ะอุ๊ชัดเลยนี่เงาใคร นักสืบโจรแน่นอน เซอร์ไพรส์ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะเนี่ย ฉันไม่ควร มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ ฉันรู้กลไกนี้นะ และฉันก็รู้มันควรเป็นไงด้วยนะก็คือที่ควรจะเป็นก็คือจุดไปที่เค้กวันเกิดแล้วก็โดนไอตัวปุ๊ปเปอร์ ส่งเสียงดังสนั่นอะไรอย่างนี้นะครับผม เนี่ยใช้ตามนี้นะครับผมจุดเทียนวันเกิดมีข้อความ message วันเกิดอะไรอย่างนี้นะครับผม แต่มันดันหันขวาโดยที่ไม่มีสาเหตุนะครับผม อ่ะ เราพูดมากไปปะ อ่ะ พ่อของฉันบอกว่าห้ามบอกใครเรื่องนี้เด็ดขาด ปล่อยไว้หน้าที่ฉันเองเขาบอกว่างั้นนะ ปล่อยเป็นหน้าที่ฉันเองหล่อมาก เดี๋ยวรับผิดแทนตามนั้นนะครับผมพ่อของฉันต้องการให้ประหารเขาเป็นคนขอเอง แต่ว่าฉันอยากจะบอกทุกคนว่าฉันผิดเองอ่ะ พ่อของฉันบอกว่าที่ฉันเห็นมันแค่ฝันร้ายอ่ะ เขาบอกให้ลืมมันซะ นี่มันโศกนาฏกรรมที่ไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ย อ่าฮะ จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ไม่อยากจะเชื่อเลยนะเนี่ย สาวน้อยคนนี้ลูกสาวของนักสืบโจรงั้นเหรอ ฉันบอกเธอไม่ได้ ฉันบอกเธอไม่ได้ว่าทำไมเธอถูกลักพาตัวมา ทำไมฉันถึงถูกลักพาตัวมาล่ะฉันอยากจะรู้อ่ะ อุ๊ปส์ เธอหัดเลิกคิดบ้างได้ไหมลิเซล มันมีความลับในโลกแห่งวิญญาณ วันนี้พวกเราจะหยุดคุยกันนะอันตรายกันไปแล้วอ่ะ ซิซี่ เธอจะไม่คุยกับฉันอีกแล้วหรอ ฉันคิดว่าพวกเราหาที่ออกจากที่นี่ก่อนแล้วกันดีกว่านะแล้วก็คุยกันทีหลังอ่ะ โอเคแต่ว่า ฉันจะหาวิธีช่วยเธอก่อนนะจนกว่าจะถึงตอนนั้นน่ะรออีกหน่อยได้ไหมอ่ะ โอเคแต่พวกเราต้องคุยกันด้วยนะโอเคเปล่า อย่าลืมนะเธอสัญญาแล้วนะซิซี่ อ่าฮะ โอเคก็ตอนนี้ทำไงดี <laughs> โอเคมาแล้วนะครับผมคนที่เอาไปซื้อนมและขนมปัง ทำไมนานจังเลยล่ะ ก็เดินทางไปทั่วทั้งเมืองตามหาขนมปังที่ดีแล้วก็นมที่ดีให้เธอไงจ้าที่รักจ๋า แต่มันสายไปแล้วล่ะร้านปิดหมดแล้ว ได้ข่าวว่าตอนนี้เที่ยงคืนกว่าๆนี่ดีกว่า ใครจะมาขายนมกับขนมปังตอนนี้ <laughs> ไปเซเว่นทีจ้าเธอลืมไปเซเว่นก็มีขายไม่ใช่เหรอ เอาช่างเถอะโอเคพวกเราออกจากที่นี่ดีกว่านะตอนนี้เลย อะไรนะแต่ว่าเขาไม่มาที่นี่นี่นาเขาเหรอถ้าเกิดพวกเราไม่มาเจอเขาที่ร้านอาหารแล้วก็ต้องเจอที่นี่ไม่ใช่เหรอ ใช่ นี่คือที่ที่เขาระบุเองในการตกลงกันนะ มันก็ชอบจุดนี้เลยนะเนี่ยรู้เปล่า พวกเราวิ่งไปทั่วทั้งเมืองเลยนะการพิเศษเนี่ยแค่เพื่อการตกลงบางอย่างแค่นี้เนี่ยนะของเขาอะ เงียบเถอะนะ อ๋อลืมไปคาเมล่าอยู่ <laughs> ช่วยไม่ได้นี่นาที่นี่อันตรายเกินไปอะ ฉันบอกเธอแล้วไงว่าฉันสัมผัสได้บางอย่างฉันบอกเธอแล้วไงว่าสัมผัสที่6ของฉันน่ะมันแข็งแกร่งมาก สัมผัสที่6อีกแล้วเหรอ อ่ะจ้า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 โอเคเอาได้แล้วแต่เธอแล้วกันนะจ้าคุณสวย ฉันรู้สึกได้นะสัมผัสได้ว่าในห้องนี้มีบางอย่างบางอย่างคืออะไร หันซ้ายหันขวาแล้ว what the สัมผัสอะไรได้เหรอ ใครอยู่นั่นหรือเปล่าได้ยินฉันไหมโอ้ เธอคุยกับฉันเหรอ ฉันสัมผัสถึงเธอได้นะจ๊ะรู้เปล่า ครั้งต่อไปที่ฉันสัมผัสถึงเธอได้แล้วก็เด็กนี่ต้องตายนะ จำไว้ใส่ใจเลยนะจ๊ะเธอจ๋า โอ้ ผู้หญิงบอกว่าสัมผัสได้ค่ะเจนสัมผัสได้ค่ะตั้งชื่อว่าเจนซะงั้น เรื่องนี้เจนจะยุ่งเขาหน้าจะยุ่งนะจ๊ะโอเคไปกันเถอะนะ อ่าฮะ โทษทีนะสาวน้อยต้องปิดกระเป๋าแล้วนะขอโทษนะจ๊ะปิดแป๊บหนังสือตก เอาสิ่งหนังสืออยู่ใช่ไหมเราไม่ไปถึงไม่ทันแล้ว กระเป๋าโดนลากไปแล้วครับผมเราโดนทิ้งไว้ ที่บ้านของคาเมล่าทิ้งไว้กลางทาง อ่าฮะโอเคลากกระเป๋าไปแล้วนะครับผมแล้วก็อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายบน ที่บ้าน <laughs> เปิดไฟสปอตไลท์ด้วย คลาสสิกมากจู่ๆฉันก็โดนทิ้งไว้คนเดียวในห้องที่โดดเดี่ยวที่ขโมยรอยยิ้มของสาวน้อยคนนั้นเมื่อ5 ปีก่อน อ่าฮะสาวน้อยคนนั้นไปแล้วทิ้งไว้แต่เพียงความจริงเพียงหนึ่งเดียวที่เพิ่มเข้ามาความจริงที่หนักอึ้งและเศร้ามาก เรียนรู้เรื่องนี้บ้างหรือเปล่าเนี่ยอ่าฮะ แล้วก็อย่างที่ฉันกำลังคิดอยู่ก็คือว่าคำพูดที่คนลักพาตัวพูดครั้งสุดท้ายก็คือฉันสัมผัสถึงเธอได้นะจ๊ะ เจ้าพวกนั้นสองคนรู้งั้นเหรอ เจ้าผู้ลักพาตัวสองคนนั่นรู้ทางแห่งความตายงั้นเหรอ รู้จักด้วยเหรอ เป็นไงต่อกันต่อข้างหน้าครับผมของเกม Ghost Trick Phantom Detective นะครับผมใน chapter ที่ 12 ครับผมจะเป็นไงต่อกันต่อข้างหน้ากับเกม Ghost Trick นี้นะครับ โอเค see you next time นะครับไปละบ๊ายบาย